รอบต่อไปนะคะจะเป็น เรื่องของ ต้องขออนุญาตที่จะสลับ วิทยากรนิดนึงนะคะเพราะว่าบางท่านกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางวันนี้ผู้ชายที่พร้อมที่สุดที่มาก่อนเนี่ยก็คือคุณธาราบัวคำศรีนะคะพร้อมเสมอเลยค่ะพี่ธาราจะชวนเราวิพากษ์เรื่องขององค์ความรู้เรื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของสำนักงานพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กระทรวงพลังงานขอเชิญพบกับพี่ธาราบัวคำศรีผู้อำนวยการฝ่ายรณรงค์ greenpeace เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
กราบเรียนทุกท่านนะครับรวมทั้ง ทุกท่านนะครับเพราะว่ามีหลายท่านเหลือเกินจำหน้าไม่ได้นะครับต้องขอขอบคุณมากที่มาร่วมงานในวันนี้ซึ่ง ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทางมหาวิทยาลัยนะครับโดยท่านอาจารย์ ที่เป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยสังคมจุฬานะครับ จริงๆแล้วจะว่าไปผมก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะแต่ว่ามีคือเนื่องจากว่าใช้เครื่องมือให้เป็นประโยชน์ก็เลยคิดว่า ระหว่างที่รอคุณวิทูลเพิ่มพงษาเจริญนะครับซึ่ง จริงๆ อาจจะเป็นก่อนหรือเป็นหลังก็ได้จะพูดเรื่องเกี่ยวกับ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในเวียดนามจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจารย์ สุริชัยหวันแก้วจะมานำเสนอแนวเขาเรียกอะไรกรอบคิดข้อคิดเรื่องเกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฟุกุชิมะเมื่อเร็วๆนี้ฮะโยงให้เห็น เรื่องของ เกี่ยวกับนิวเคลียร์นะครับผมจะขออนุญาต ไปทีละ หวังว่าคงเห็นนะครับ ชัดอยู่นะคือ <coughs> ทาง greenpeace ก็ได้ทำงานเรื่องเกี่ยวกับพลังงานมาเป็นเวลาหลายปีนะครับก็ คิดว่ามาถึงปัจจุบันเนี่ยก็เราก็พยายามที่จะพูดหลายเรื่องนะบางคนก็บอกว่ายังทะเลาะกันอยู่นั่นแหละเอาไม่เอาถ่านหินนิวเคลียร์พลังงานหมุนเวียนยังทะเลาะกันอยู่จริงๆแล้วมันไม่ใช่จริงๆเรื่องทะเลาะกันเป็นเรื่องที่ดีถ้าการทะเลาะกันหรือที่เรียกว่าวิวาทะเนี่ยมันเป็น เรื่องที่มันมีคุณภาพแล้วก็นำไปสู่ทางออกจริงๆในสังคมไทยนะครับ ทีนี้ผมตั้งโจทย์วันนี้ขึ้นมาเนี่ย อาจจะเนื่องมาจากการที่ ชอบอ่านหนังสือ หลายๆอันนะฮะอันนี้เป็นอันหนึ่งที่จะเรียกว่าเป็นหนังสือก็ว่าได้หรือว่าเป็นข้อมูลที่จริงๆอาจจะไม่ได้เผยแพร่ ทาง อะไรนะฮะแจกจ่ายที่เป็นเอกสารนะครับแต่ว่าเป็นเอกสารที่สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของกระทรวงพลังงานนะสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานเขาใช้ชื่อว่า รายงานองค์ความรู้เรื่องการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์ของประเทศไทยนะครับ รายงานฉบับนี้เกิดขึ้นเนื่องจาก สมัย รัฐมนตรีขิงแก่นะครับ ท่านที่เป็นรัฐมนตรีพลังงานในขณะนั้นนี้ก็ผลักดันให้ มี โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในแผนพัฒนากำลังไฟฟ้าปี 2007 2 หน่วยนะครับ 2,000 เมกะวัตต์ 4,000 เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็นำไปสู่การจัดตั้งสำนักพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งก็ได้รับงบประมาณประมาณ 1,300 ล้านบาทนะครับจาก รัฐบาลก็เป็นเงินภาษีของพวกเราเนี่ยแหละนะครับแล้วก็นำมาสู่การจัดตั้ง การทำงานเรื่องเกี่ยวกับการผลักดันให้เกิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศไทย อันนี้เนี่ยปี 2553 ก็คือปีที่แล้วนะครับ เป็นรายงานที่ คืออ่านแล้วก็คือมันน่าเบื่อนะครับ <laughs> แต่ว่ามันมีข้อมูลที่น่าสนใจที่ผมก็ดึงมาตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับแต่ว่าก่อนจะไปถึงรายละเอียดบางอย่างที่ผมอยากจะ กล่าวในรายงานนี้เนี่ย ผมหยิบให้เห็นว่าจริงๆแล้วคำว่าองค์ความรู้มันคงเป็นเรื่องของที่หลายๆอย่างนะครับแล้วแต่คำนิยามนะครับ เป็นเรื่องความรู้ที่สั่งสมกันมาที่ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้นะครับ ไม่ได้ลอกเลียนแบบกันมาแต่ว่ามันสามารถสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองได้ความรู้ที่เกิดขึ้นใหม่แล้วก็ เป็นโครงสร้างความรู้ที่สามารถทำให้เกิดความรู้ให้เกิดการเรียนรู้ในสังคมให้คนสามารถค้นคว้าได้นะครับ ก่อนที่จะถึงรายงานที่ผมจะวิพากษ์ในบางส่วนอยากจะชี้ให้เห็นว่า อันนี้เป็นรูปของ มันเป็น เขาเรียกเวลาเรามีแผนที่ติดผนังนะครับ ในคนที่เรียนวิศวกรรมทางด้านนิวเคลียร์เขาจะมีไอ้พวกโปสเตอร์ของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์หลายหลายหลายอย่างอันนี้ก็เป็นโปสเตอร์อันหนึ่งที่ ผมดึงมาจากเว็บไซต์นะครับ อันนี้คือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ซึ่ง มัน มองอาจไปเห็นอยู่ท้ายห้องนะครับแต่ว่าจะเห็นได้ว่าเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นี่มันซับซ้อนมากนะครับคนธรรมดาทั่วไปเดินเข้าไปแล้วมัน ซับซ้อนมากๆแล้วก็ หน้าที่ของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์คือการทำน้ำให้เดือด เสร็จแล้วก็เอาเกิดไอน้ำเอาไปปั่นกังหันไฟฟ้าแล้วก็ผลิตไฟฟ้าออกมาให้เราได้ใช้นะครับ เขามีผมก็ไปหยิบคำพูดของคนคนหนึ่งมาซึ่งเป็นอดีตนักการทูตของอังกฤษนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ถ้าเราเอาเรื่องความเสี่ยงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะหายนะภัยที่เกิดขึ้นที่เชอร์โนบิลหรือว่าเกิดขึ้นมาเร็วๆนี้ที่ฟุกุชิมะเนี่ย เอามารวมกับว่า มันแบบไม่สมส่วนกันเลยคือ อันนี้คือหน้าที่ของมันคือการต้มน้ำทำให้เป็นไอน้ำนะครับ แล้วรวมถึงอันตรายระยะยาวจากกากนิวเคลียร์แล้วเนี่ย มันเป็นวิธีที่ ค่อนข้างจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะในนี้เขาเขียนว่ามันงี่เง่า <laughs> มากๆเลยในการที่จะต้มน้ำให้เดือดนะครับก็เป็นคำพูดของ คนคนหนึ่งซึ่งผมคิดว่าก็เอาไปพิจารณาดูว่าเอ๊ะไอ้มนุษย์มันมาถึงจุดสุดยอดที่บอกว่าสร้างเทคโนโลยีนิวเคลียร์ขึ้นมาจริงๆแล้วโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็คือการต้มน้ำให้เดือดนั่นเองนะครับ รายงานองค์ความรู้เรื่องการผลิตไฟฟ้าจาก พลังงานนิวเคลียร์ของประเทศไทยเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็นบทนำนะบทนำก็จะพูดถึงความเป็นมาของแผน PDP ตั้งแต่ ที่เรามีนิวเคลียร์เข้ามาอยู่ในแผน PDP ก็คือ Power Development Plan แผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้านะครับ แล้วก็พูดถึงรายละเอียดแผนงานงบประมาณต่างๆที่ใช้ ในการจัดทำแผน รวมทั้งขั้นตอนต่างๆนะมีการจัดตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆขึ้นมาครับอันนั้นเป็นภาคบทนำอีกอันนึงเนี่ยพูดถึงเรื่องการดำเนินโครงการในปีต่างๆนะพี่พูดถึงปี 2552 ก็มีแผนงานด้านกฎหมายระบบกำกับ โครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมนะฮะการถ่ายทอดพัฒนาเทคโนโลยีทรัพยากรมนุษย์ความปลอดภัยการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม การสื่อสารสาธารณะและการยอมรับของประชาชนแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่เราจะต้องมีก่อนที่จะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ อีกอันหนึ่งเป็นเรื่องของรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA แล้วก็การประเมินเชิงยุทธศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมก็คือ Strategic Environmental Impact ของโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ แล้วก็พูดถึงขั้นตอน ในบทนี้ก็จะก๊อปมาก็คือ ก๊อปปี้มาแล้วเอามาเพสใส่รายงานก็ไม่มีอะไรมากนะก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าขั้นตอนของการทำ EIA ของการทำ SEA เป็นยังไงบ้าง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการแผนงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่าเขาจะหยิบกรณีของ ทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศขึ้นมาว่าแนวทางเป็นยังไงนะครับ ในการป้องกันภัยพิบัติจากนิวเคลียร์แล้วก็ของญี่ปุ่นด้วยนะครับ ในรายงานนี้มีว่าญี่ปุ่นเขาทำยังไงที่จะป้องกันและก็บรรเทาภัยพิบัติจากนิวเคลียร์ ซึ่งผมไม่ได้ดูในรายละเอียดนะแต่อยากจะมาดูเทียบว่า ไอ้ของที่อยู่ในบนแผ่นกระดาษกับที่เขาปฏิบัติจริงที่ฟุกุชิมะเนี่ย มันต่างกันไหมนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ ชี้ให้เห็นถึงว่าของไทยมันมีสถานภาพยังไงบ้างไอ้แผนป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็ไม่ต้องดูไกลแค่น้ำท่วมภาคใต้เนี่ย ก็แย่ละก็คือไอ้แผนป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของเราก็ไม่ค่อยจะมีความทำงานในเชิงรุกเท่าไหร่ อีกอันหนึ่งเป็นเรื่องแผนงานโครงสร้าง อุตสาหกรรมและการพาณิชย์นะฮะก็มีการศึกษา การดำเนินงานโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของเกาหลีใต้ของประเทศจีน มี ดูว่าเอ๊ะถ้าเราจะ สร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะเราต้องมีอุตสาหกรรมสนับสนุนยังไงบ้างอย่างเช่นอุตสาหกรรมเหล็กไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะฮะหรือการก่อสร้างเราก็มีข้อมูลเชิงเทคนิควัสดุให้ว่ามาตรฐานของไอ้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์มันมีอะไรบ้าง ก็เป็นรายละเอียดข้อมูลเชิงเทคนิคที่ค่อนข้างเป็นวิศวกรรมนะครับ อีกสองส่วนหลังก็คือเรื่องของแผนงานการสื่อสารสาธารณะแล้วก็การยอมรับของประชาชนนะการสำรวจความคิดเห็น ก็ใช้บริษัท เป็นน่าจะเป็นผมไม่ทราบชื่อ Market Wise นะครับมาทำความสำรวจความคิดเห็นของประชาชนว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ส่วนสุดท้ายเป็นการเลือกสถานที่ตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศไทยซึ่ง มีอยู่ 2-3 หน้าเนื่องจากว่าการศึกษายังไม่แล้วเสร็จนะครับ อันนี้ในรายงานนี้ก็พูดถึงว่าถ้าเรา ภายใต้สถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยเราต้องเลือกนิวเคลียร์เพราะว่ามันเป็นเราพูดถึงความมั่นคงด้านพลังงานเรื่องแรงกดดันจากโลกร้อนนะครับ ความเพียงพอในการจัดหา การเพิ่มของราคาน้ำมันการต้นทุนการผลิตไฟฟ้าการลงทุนเอาแทนที่จะเอาก๊าซธรรมชาติมาใช้ผลิตไฟฟ้าก็เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมปิโตรเลียมอะไรเป็นต้น แล้วก็การรักษาพลังงานให้สามารถแข่งขันได้อันนี้คือเหตุผลเบื้องหลังที่เขาบอกว่ามันจำเป็นต้องมีนิวเคลียร์นะครับ แล้วก็หยิบเอา อดีตผู้อำนวยการทบวงปรมาณูระหว่างประเทศคือชื่อคุณ โมฮัมหมัดเอลบาราไดนะครับซึ่งเป็นคนที่โค่น อดีตประธานาธิบดี ที่อียิปต์ที่เมื่อไปเร็วนี้ลงนะครับเป็นส่วนหนึ่งของนั้น แกก็พูดถึงว่านิวเคลียร์เนี่ยมัน มีประโยชน์เพราะมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับกระจายเชื้อเพลิงลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม แล้วก็เทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยพิสูจน์แล้วว่าเป็นมาตรฐานสากล ปลอดภัยเป็นที่ยอมรับได้ครับอันนี้เป็นคำพูด ของอดีตผู้อำนวยการทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่า คนไทยหรือแม้กระทั่งหน่วยงานของไทยที่ผลักดันนิวเคลียร์เนี่ยไม่ค่อย จะใช้กันนะครับก็คือไอ้โลโก้อันนี้นะครับ เดิมเรามีโลโก้ที่เป็นแบบไอ้เหมือนกังหันเนี่ยเป็นใบพัดนะครับ อันนี้เป็นโลโก้ใหม่ที่ทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศเนี่ยเขา ต้องการที่จะนำเสนอว่า เพราะว่าไอ้คนไอ้รูปโลโก้กังหันเนี่ยคนไม่รู้คือไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรงงคนงงเขาก็เลยไปจ้างบริษัท สำรวจเกือบทั่วโลกเลยนะว่าคุณเข้าใจความหมายไอ้โลโก้นี้ไหมนะครับโลโก้นี้ก็คือรังสี นิวเคลียร์ใช่ไหมไอ้ดำๆข้างบนแล้วก็มีขาวๆเป็นรังสีซึ่งมองไม่เห็นนะครับแล้วก็เป็นหัวกะโหลกหัวกะโหลกนี้ถึงตายใช่ไหมครับ แล้วคนก็ต้องวิ่งนะครับอันนี้คือสัญลักษณ์สากลที่ ทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศเนี่ยต้องการเอามาใช้แทนไอ้สัญลักษณ์เดิมที่เป็นสีเหลืองๆดำๆนะฮะ แต่เราไม่ค่อยเห็นสัญลักษณ์นี้ในบ้านเราครับเข้าใจว่าตามไอ้พวกวัสดุ นิวเคลียร์ที่ใช้ตามโรงพยาบาลหรือตามสถาบันวิจัยต่างๆเนี่ยน่าจะติดสัญลักษณ์นี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาก็บอกว่า เราต้อง ใช้สัญลักษณ์นี้แหละคนถึงจะเข้าใจ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือถ้าเราดูแผนกำลังไฟฟ้า ที่จะเกิดขึ้นในแผนใหม่ล่าสุดก็คือตั้งแต่ปี 2010 เมื่อปีที่แล้วนะครับ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็จะมีบรรจุอยู่ในแผน 5,000 เมกะวัตต์หรือมีทั้งหมด 5 หน่วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเราสร้างได้ตามแผนเนี่ย สัดส่วนที่ไฟฟ้าของระบบทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยที่มาจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะอยู่ที่ 11% เดี๋ยววิทยากรท่านอื่นคงได้พูดถึงเรื่องความมั่นคงด้านพลังงานว่าถ้าเราบอกว่าก๊าซเยอะน้ำมันแพงเราต้องเอาถ่านหินนิวเคลียร์มาเนี่ยถือเป็นความมั่นคงพลังงาน ในบริบทที่กว้างขวางขึ้นไหมนะครับเหมือนกับญี่ปุ่นบอกว่า ไฟฟ้านิวเคลียร์เขามี3กว่า3เกือบ 30% พอหายไปในระบบมันก็ทำให้เกิด ความไม่สมดุลในเรื่องของระบบพลังงานของเราก็เหมือนกันก็คือถ้าเรามี5โรงในอนาคตตามแผนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไฟฟ้าก็จะหายไปอย่างน้อยก็10 หรือ 11% ในรายงานที่อ้างนะครับก็จะอ้างจากหลายแหล่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งก็คือบอกว่าไฟฟ้าจากนิวเคลียร์ซึ่งอยู่อัน ท้ายสุดทางด้านโลโก้ของ greenpeace เนี่ยนะครับก็ถูกกว่าพลังงานหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นพลังงานหมุนเวียนหรือว่า ถูกกว่าราคาเท่าๆกับถ่านหินนะครับ ซึ่งก็เป็น อันหนึ่งที่เป็นตัวเลขที่ทางหน่วยงานรัฐเนี่ยเอาขึ้นมาใช้ว่า นิวเคลียร์ถูกกว่าหลายๆเชื้อเพลิงหลายๆตัว อีกอันหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็คือ อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ก็คือมีกราฟอีกอันหนึ่งดีกว่านะครับอันนี้ อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาจากอาจารย์ประสาทนะครับก็คือ แผนไฟฟ้าของเราเนี่ยมีทั้งหมดระยะเวลาทั้งหมด 20 ปีใช้เงินลงทุนกว่า 4 ล้านล้านบาท อาจารย์ประสาทคำนวณให้ว่า10%ของงบประมาณแผ่นดินปีนี้นะครับ แล้วก็ เงินลงทุนที่จะเป็นต้นทุนที่จะใช้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็อยู่ที่ประมาณ 500,000 ล้านบาท เขาคิดไว้ว่า ต้นทุนชั่วข้ามคืนต้นทุนชั่วข้ามคืนก็คือการประมาณว่าโรงไฟฟ้าเสร็จในคืนนั้นโดยไม่ต้องรวมดอกเบี้ยรวมค่าเสียหายอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากการก่อสร้าง อยู่ที่ 3,087 เหรียญต่อกิโลวัตต์เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเมื่อเทียบกับที่อื่นๆแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเราเอามาคูณกันดูก็ ถ้าเราจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์5โรงก็จะอยู่ที่ 500,000 ล้านบาท อันนี้เป็นการคาดการณ์ที่หยิบมาเปรียบเทียบให้เห็นครับจะเห็นว่าการคาดการณ์ต้นทุนของการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศไทยจะอยู่ข้างล่าง 3,087 เหรียญต่อกิโลวัตต์นะครับเมื่อเทียบกับการประมาณของ องค์กรต่างๆหรือหน่วยงานต่างๆทั่วโลกจะเห็นว่าต้นทุนของเราถูกมาก ของเวียดนามผมไม่มีตัวเลขแต่ของเวียดนามเนี่ยประมาณ 2,800 เหรียญต่อกิโลวัตต์ซึ่งต่ำกว่าของไทยอีกนะครับ ก็คิดดูแล้วกันว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการค่าแรงหรือว่าอะไรนะ สิ่งที่ มันเราไม่ต้องจ่ายเยอะเท่ากับประเทศอื่นๆที่ในอังกฤษหรือใน กลุ่มประเทศ OECD แต่ว่าก็นั่นแหละฮะก็คืออันนี้คือสิ่งที่ เราเทียบให้เห็นโดยคร่าวๆว่า ต้นทุนของเราเมื่อเทียบกับการประมาณ ระดับสากลแล้วของเราต่ำกว่า ครับ มีความหมายว่ายังไงเดี๋ยวผมอาจจะทิ้งโจทย์ให้กับ วิทยากรท่านอื่นๆช่วยดูนะครับ ผมจะพาไปสู่เรื่องของว่า ไอ้เงินที่เขาเอามาใช้ในการผลักดันโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ประเทศไทยเนี่ยเขาก็ทำเอาไว้เป็นแผนงานนะครับ แผนงานที่ใช้เงินเยอะที่สุด เงินงบประมาณ 1,300 ล้านบาทที่เอามาใช้นะครับใช้ทั้งหมด3 ปีปี 51 ถึงปี 53 แล้วก็เงินจำนวนที่เอามาใช้เยอะที่สุดก็คือแผนงานที่5กับแผนงานที่6นะครับ แผนงานที่5เป็นการสื่อสารสาธารณะและการยอมรับของประชาชนแผนงานที่6เป็นการวางแผนการดำเนินงานของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ แล้วก็กิจกรรม ภายใต้แผนการ สื่อสารสาธารณะและการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยเขาเอาไปใช้ในการผลิตสื่อซื้อสื่อ แล้วก็งานส่งเสริมและเผยแพร่มากที่สุดนะประมาณ360 ล้านบาทกับ300 ล้านบาทในช่วง3 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ ไอแผนงานด้านการสื่อสารสาธารณะและการมีส่วนร่วมของประชาชนเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ ก็ใช้ทั้งมหาวิทยาลัยใช้ทั้งบริษัทเอกชนนะในการจัดทำสื่อรณรงค์ สำรวจความคิดเห็นทำเว็บไซต์ทำผลิตข่าวสารนิวเคลียร์ แล้วก็พาคนไปดูงานหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็อันนี้ก็เป็น ชี้ให้เห็นว่า งบประมาณ ที่เอาไปใช้ในด้านการผลักดันให้เกิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศไทยในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา อันนี้ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยคือชี้เห็นตัวเลขเฉยๆไม่มีความเห็นอะไรในเชิงไปวิพากษ์วิจารณ์มากเพราะเขาคิดว่าเขาก็ใช้เงินของเขาแหละแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า อันสุดท้ายอันที่14นะครับโครงการจัดตั้งสำนักงานพัฒนาโครงการไฟฟ้านิวเคลียร์ปีที่2ซึ่งให้บริษัท Consultant of Technology ไป 6.9 ล้านบาทก็ไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไร ทำไมจัดการจัดตั้งสำนักงานต้องเอาบริษัทเอกชนมาช่วยทำก็เป็นคำถาม ที่ผมชี้ให้เห็นให้เห็นกราฟแล้วก็เห็นตัวเลขเพื่อที่เห็นว่านี่คือสิ่งที่ หน่วยงานรัฐเนี่ย เอางบประมาณของเราไปใช้ในการทำเรื่องนิวเคลียร์นะครับก็ลองตัดสินใจกันดูคงไม่ได้ บอกว่า เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันต่อนะครับอีกอันนึงก็คือการสำรวจความคิดเห็น เมื่อปี 2552 มหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะครับก็สำรวจความคิดเห็นของคน 4 จังหวัดภาคใต้ประมาณ 80% ก็ไม่เห็นด้วยกับการสร้างไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ หลังจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่สำรวจ เสร็จสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติก็สำรวจตามนะครับทันทีเลยหลังจากนั้นไม่นานนะครับ อันนี้สำรวจทั่วประเทศ 15 จังหวัด ก็จะมีคนไม่เห็นด้วยลดลงมาเหลือ 26% แล้วก็ไม่แน่ใจ 39% ไอ้ไม่แน่ใจนี่ไม่รู้ว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่ไม่แน่ใจไว้ก่อนนะครับ ที่เหลือก็อีก 30% ก็เห็นด้วย อีกอันนึงเป็นของกปผ.นะครับเดือนตุลา 2552 เห็นด้วย 64% เห็นด้วยกับโครงการสร้างไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วย 32% แต่ถ้าถามลึกลงไปว่า ต้องการให้สร้างในจังหวัดตัวเองไหมเนี่ย คนที่ไม่เห็นด้วยที่จะสร้างในจังหวัดของตัวเองก็โผล่ขึ้นมาเป็น 66% ก็ เวลาทำไอ้อะไรนะสำรวจความเห็นต้องดูนิดหนึ่งว่า มันมีอะไรอยู่ในนั้นไหมนะอันนี้ของกปผ.ก็เป็นข้อมูลที่ตรงไปตรงมานะครับก็ต้อง ขอบคุณทางกปผ.ที่ให้เราเห็นว่า เห็นด้วยแต่ไม่ต้องมาสร้างหลังบ้านของฉัน อีกอันหนึ่งเอแบกโกก็คืออันนี้หลังจากฟุกุชิมะนะครับก็คือ 83% ไม่เห็นด้วย แล้วก็ ไม่เห็นด้วยที่จะสร้างในจังหวัดของตัวเองก็เพิ่มมาเป็น 89.5% อันนี้คือหลังจากเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นนะครับก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วคนก็กลัว แล้วก็ ถ้าดูคนกรุงเทพไม่เห็นด้วยมากที่สุด <laughs> จะมาสร้างที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานคือ 85% จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ไล่เลี่ยกันนะฮะ แต่ถ้าแบ่งตามภาคแล้วจะพบว่าคนกรุงเทพเนี่ยเป็นคนที่ กลัวความเสี่ยงเรื่องนี้มากที่สุด อันนี้ก็อาจจะโยนให้วิทยากรท่านอื่นช่วย ไปสานต่อในการเสวนานะครับ ทีนี้ผมจะจบท้ายด้วยการเทียบให้เห็นว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันครบรอบ 25 ปีเหตุหายนะภัยที่เชอร์โนบิลนะครับ ก็จะเทียบให้เห็นว่ามันต่างกันไหมระหว่างเชอร์โนบิลกับฟุกุชิมะนะครับ วันเกิดเหตุก็รู้กันอยู่วันนี้เป็นวันครบรอบ 25 ปีเชอร์โนบิล แล้วก็ 11 มีนาที่ผ่านมาก็คือเกิดที่ญี่ปุ่นนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ เชอร์โนบิลก็คือมันเกิดการระเบิดขึ้นมา แล้วก็แกนเชื้อเพลิงในเตาปฏิกรณ์ก็ปะทุออกมา ฝาครอบที่ครอบอยู่ในไอ้ตรง อาคารเตาปฏิกรณ์ก็หลุดลอยนะครับหนัก100 ตันก็ลอยมาอุณหภูมิ 2,000 องศาทำให้เชื้อเพลิงหลอมละลายนะครับแท่งกาไฟก็ติดไฟลุกเป็นเวลา 9-10 วัน รังสีก็ กระจายขึ้นสู่บรรยากาศชั้นสูงทำให้มันกระจายไปได้ไกลมาก ในขณะที่ฟุกุชิมะเนี่ย มีแผ่นดินไหวแล้วก็มีสึนามิทำให้ระบบพลังงานของไฟฟ้าเสียหายระบบหล่อเย็นไม่ทำงานแล้วก็มีการระเบิดของไฮโดรเจนในเตาปฏิกรณ์หมายเลข1 2 3 4นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจก็คือ ตอนที่เกิดฟุกุชิมะเราเห็นว่าโอ้ระดับไม่รุนแรงเท่าไหร่ 4-5 นะครับ แต่ของเชอร์โนบิลนี้หลังจาก1 สัปดาห์ก็ประกาศทันทีว่ามันรุนแรงที่สุดของฟุกุชิมะนี่ใช้เวลา4 สัปดาห์นะครับ แล้วก็ตอนนั้น ผู้เชี่ยวชาญของ greenpeace ที่เยอรมันบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นที่4ที่5มันน่าจะเป็น7ไปเลยนะครับญี่ปุ่นก็ถูกในที่สุดรัฐบาลญี่ปุ่นก็ประกาศให้เป็นระดับ7เตาปฏิกรณ์ ที่เชอร์โนบิล เป็นหมายเลข4มีเตาเดียวที่เกิดปัญหานะครับ ส่วนที่ฟุกุชิมะเนี่ยมีทั้งหมด6เครื่อง6เตาปฏิกรณ์ หน่วยที่1 2 3แล้วก็บ่อเชื้อเพลิงใช้แล้วของ1 2ทั้ง6หน่วย มีปัญหานะครับแล้วก็บ่อเก็บเชื้อเพลิงที่เอามารวมกันก็มีปัญหา อันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจก็คือเตาปฏิกรณ์ระหว่าง2อันก็คือของเชอร์โนบิลที่เขาบอกว่าโอ้ยมันเก่านะจริงๆแล้วมันก็คือเตาปฏิกรณ์น้ำเดือดนั่นแหละแต่ใช้แท่งกาไฟต์ในการควบคุมปฏิกิริยา แตกตัวของเชื้อเพลิงยูเรเนียม ในขณะที่ เตาปฏิกรณ์ที่ฟุกุชิมะเนี่ยก็เป็นเตารุ่นที่2นะครับ คนที่ขายก็คือบริษัท General Electric ซึ่ง โตชิบ้าบริษัทโตชิบ้าที่ขายคอมพิวเตอร์เราเนี่ยแหละกับฮิตาชิที่ขายเครื่องไฟฟ้าเราเนี่ยแหละนะครับก็มีเอี่ยวกับ General Electric ในการสร้างเตาปฏิกรณ์น้ำเดือดที่ฟุกุชิมะ แล้วก็มีเชื้อเพลิงยูเรเนียมกับเชื้อเพลิงผสมพลูโตเนียมในหน่วยที่3ที่ฟุกุชิมะนะครับ การรั่วไหลของรังสี คือเนื่องจากฟุกุชิมะนี่ข้อมูลมันยังไหลออกมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ถึงวันที่ 23ที่เชอร์โนบิลก็มีการปล่อย กัมมันตรังสีออกมาประมาณ 5.2 ล้าน เทราเบคเคอเรลซึ่งเป็นหน่วยวัดรังสีปริมาณรังสีนะครับ แต่ว่า 25 ปีผ่านไปก็ไม่มีการ เก็บตัวเลขเท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ รัฐบาลโซเวียตในช่วงนั้นเนี่ยก็ทำการเอาทรายกับ ทรายที่เป็นโบรอนนะครับไป อะไรนะถมไอตัวแกนปฏิกรณ์ที่มันหลอมละลายเพื่อคิดว่ามันจะช่วยดับไฟได้กับไอ้แท่งกาเชื้อเพลิงกาไฟ แต่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงครับ เหมือนกับที่เทปโก้ใช้ก็คือเอาน้ำทะเลใส่เข้าไปในเตาปฏิกรณ์เพื่อที่จะทำให้ แกนเชื้อเพลิงในเตาปฏิกรณ์เย็นลง ส่วน การรั่วไหลของรังสีที่ ฟุกุชิมะเนี่ยก็คือตัวเลขก็จะวิ่งไปวิ่งมาอย่างเช่นวันที่ 12 อยู่ที่ 370,000 เทราเบคเคอเรลนะครับที่ปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศและตัวเลขสูงสุดอยู่ที่ 1 ล้านเทราเบคเคอเรล แล้วก็ มีการคาดการณ์ของบริษัทเทปโก้ซึ่งเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าว่าการปล่อยรังสีที่ฟุกุชิมะเนี่ยคิดเป็น10%เมื่อเทียบกับที่เชอร์โนบิลนะครับ ซึ่งยังไม่รวมถึงการปล่อยออกสู่ทะเล งั้นข้อมูลก็ยังไม่นิ่งนะครับยังไหลออกมาเรื่อยๆ เชื้อเพลิงนิวเคลียร์ในโรงไฟฟ้าระหว่างเชอร์โนบิลกับฟุกุชิมะ ที่เชอร์โนบิลมีเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่มีรังสีระดับสูงทั้งหมด190 ตันนะครับ แต่ถ้ามาดูที่ฟุกุชิมะนะครับมีเยอะมากนะครับแกนเตาปฏิกรณ์ในหน่วยถึง1 ถึง 3มีเชื้อเพลิง160 ตัน มีเชื้อเพลิงใช้แล้วอีก498 ตันนะครับ แล้วก็มีปัญหาการหล่อเย็นบริเวณเก็บเชื้อเพลิงใช้แล้วอีก 1,000 ตัน บ่อเก็บเชื้อเพลิงใช้แล้วในหน่วยที่5หน่วยที่6มีรังที่มีอีก 2,400 ตันนะครับแล้วก็น้ำปนเปื้อนรังสีระดับสูงอีก 60,000 ตัน พื้นที่ได้รับผลกระทบก็ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เชอร์โนบิลก็มีผลกระทบในวงกว้างกว่านะครับ เนื่องจากว่ามันระเบิดมาทีเดียวแล้วมันกระจายออกไป สู่ชั้นบรรยากาศระดับสูงทำให้เกิดการปนเปื้อนในระดับวงกว้างแต่ที่ญี่ปุ่น มันค่อยๆออกมาทีละนิดทีละหน่อยเนื่องจากเขาพยายามที่จะทำให้เตาปฏิกรณ์เย็นลงแต่ก็มีการขยายพื้นที่จาก เดี๋ยวตัวเลขอันนี้พื้นที่ได้รับผลกระทบนะฮะรัศมี60 กิโลเมตรแต่ว่าพื้นที่อพยพ จะอยู่ที่ตอนแรกอยู่ที่รัศมี20 กิโลเมตรแล้วก็ตอนหลังเนี่ยประกาศเพิ่มเป็น30 กิโลเมตร จำนวนคนอพยพก็ไม่ต่างกันนะครับระหว่างเชอร์โนบิลกับฟุกุชิมะเพราะว่าญี่ปุ่นประชากรหนาแน่นกว่าเพราะฉะนั้น ก็เป็นธรรมดาที่คนอพยพจะเยอะกว่านะครับ ส่วนคนเสียชีวิตก็ยังไม่มีการรายงานสำหรับกรณีของญี่ปุ่นนะครับแต่ที่เชอร์โนบิลนี่มีรายงานที่มัน คล้ายๆกับถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับเป็นรายงานของทบวงปรมาณูระหว่างประเทศกับองค์การอนามัยโลกคือเขาไม่ได้คำนวณหลายพื้นที่ที่มันได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นจำนวนคนที่เสียชีวิตมันก็จะไม่ค่อยเยอะ 4,000 ถึง 9,000 คนแต่ว่ารายงานอื่นๆที่มีการคาดการณ์รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในรัสเซียก็บอกว่าน่าจะอยู่มากกว่านั้นประมาณ 300,000 ถึง 900,000 คนนะครับ คือผมก็ต้องจบลงแค่นี้เนื่องจากว่า จริงๆตั้งใจจะให้ดูไอ้ตัวรายงานองค์ความรู้เรื่อง โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศไทยแต่ว่าเข้าใจว่า ภูมิความรู้ผมอาจจะไม่ถึงทำให้ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าไอ้องค์ความรู้ที่เขาอยู่ในรายงานมันอธิบายว่ายังไงแต่ลองไปอ่านดูนะลองไปอ่านดูแล้วจะรู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้อะไรเลยนะครับแล้วก็ <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเห็นว่ามันเป็นรายงานที่ไม่น่าจะเรียกว่าองค์ความรู้อะครับมันน่าจะเรียก รายงานอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันน่าจะเป็นการอะไรนะความคืบหน้าของการทำงานอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็จะขอจบไว้เท่านี้เพราะว่า อาจารย์สุริชัยอยู่ที่นี่แล้วนะครับคุณวิทูลอยู่ที่นี่แล้วแล้วก็ คงอาจจะต้องกลับไปจุดที่จุดเริ่มต้นใหม่นะครับต้องขอบคุณมากนะครับยังไงเดี๋ยวมีคำถามค่อยเอาไว้อีกรอบหนึ่งแล้วกันขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณธาราบัวคำศรีมากนะคะ